เงินเฟ้อผ่านพีคแต่ยังสูงต่อ นะครับเศรษฐกิจชะลอแต่ไม่ถดถอย
อืม
กับ ซี พี ไอ สหรัฐถ้าดูการเปลี่ยนแปลง year on year หรือว่าเดือนเมษายนนี้เทียบกับเดือนเมษายนสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ year on year เนี่ยบวก แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ความจริงมันก็ชะลอลงจาก แปดจุดห้า ในเดือนมีนานะครับถือว่า เงินเฟ้อผ่านพีคแต่ยังสูงต่อ นะครับเศรษฐกิจชะลอแต่ไม่ถดถอยนี่คือพูดถึงสหรัฐนะ
อืม
เพราะต่อสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยแชมเปี้ยนมันคือหุ้น
อืม
tech หุ้น growth ถูกไหม ซึ่งพวกนี้มันไม่ค่อยชอบเงินเฟ้อ
ใช่
ในขณะที่กลุ่มที่ชอบเงินเฟ้อ inflation assets assets นะอาจจะเป็นพวกกลุ่มเล็กๆ market cap เหลือน้อยละเจาะช่วงสิบ สิบปีที่ผ่านมาเป็น loser เป็นผู้แพ้ พวก energy พวกพวกไอ้ไอ้ miners อะไรพวกเนี้ย นะที่ที่ไม่ค่อยได้รับความสนใจแต่ว่ากลับทำได้ดีเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
คนก็ยังคิดว่าเอ้ยมันก็ประเดี๋ยวประดาวแล้วมั้ง ปรากฏมันก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วถ้าเงินเฟ้อยังสูงอย่างเนี้ย มันก็ไอ้ไอ้กลุ่มผู้นำเนี่ยมันก็ยังเป็นอย่างเนี้ยก็คือกลุ่มที่ชอบเงินเฟ้อ แต่กลุ่มที่ชอบเงินเฟ้อต่ำชอบเงินฝืดเนี่ยมันก็ฟุบยาวเราไม่จำเป็นนะที่จะต้องมานั่งลุ้นให้เงินเฟ้อมันต่ำคือคือคือภาวะไอ้ภายนอกเนี่ยปัจจัยภายนอกมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าเราเลือกเครื่องมือให้ถูกเนี่ยเราสามารถที่จะที่จะเอ่อทำผลตอบแทนมีโอกาสนะทำผลตอบแทนได้ดีกว่าตลาดได้
อืม